หัวดิ
พูดจาเลอะเทอะน่ะ
มึงยังดูมันไม่ออกเหรอวะ
ไม่รู้พี่มาลีตามมาทันไหม
เป็นกูนี่กูจัดทั้งสองเลยทั้งมารีมาลัยเชื่อกูเถอะ
จริงเหรอ อุ๊ย มีเวลาไปตัดชุดด้วย
มัวช้าเดี๋ยวก็อดหรอก
ค่ะ ขอบคุณนะ
นะ
เชื่อกู
คะ
มึงก็เลือกสักคนหนึ่งไม่มารีมาลัย
มาหาผู้ชายแท้
มันเลือกไม่ได้สิพี่น้องกัน
ค่ะขอบคุณบ้านนางเอกนะคะ
เออสมัยนี้แล้วมึงไม่ต้องคิดมากแล้วเชื่อกู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ๆเออ
ขอบคุณค่ะ
เร็วๆเข้า
พี่
เดี๋ยวตลาดผู้ชายวาย
ฮะตลาดไหนมีมีผู้ชายด้วยเหรอ
เดี๋ยวตลาด เฮ้ยนี่กูบอกก่อนนะ อย่าแย่งกูนะนะนั่นกูเน้นเข่ากูเน้นเข่าอุ๊ยนี่เขาบอกผู้ชายมีหนวดมีเขานะพอไซส์ทีนะขี้เยี่ยวเหนียวเลยมึง
อุ้ย
เฮ้ย
ตายแล้ว
มึงมีมิ
โอ้ย
เป็นผู้หญิงพูดได้ไง
โกนไหมกูอยากโกนหนวดโกนเขาออก
เฮ้ยวันนี้ท้องอืดขี้ไม่ออก อยากขี้แตก
เดี๋ยว ทำไมถึงคิดแหละ
กูว่าเผื่อจะมีคนมาแล้วมึงเชื่อกูไหม
ให้มันใส
ก็ใช่นะสิ
เออ เดี๋ยวลองเรียกก่อนนะว่าพี่สิงห์ไพรอยู่หรือเปล่า เออ พี่สิงห์ไพรจ๋า
อืม โอ้โห
ออกมาต้อนรับมาลัยหน่อยสิจ๊ะ
ใช่เลย
อืมมาอะไรมาแล้ว
จำได้เลยเสียงนี้มาลัยแน่
เอาไงดีวะ
พี่ พี่ทำยังไงก็ได้ อย่าให้มาลัยเข้ามาในห้องฉันเด็ดขาดฉันไม่อยากเจอ
เอาทำไมแล้วเขามาหามึงเนี่ยเขาอยากได้มึงเป็นผัว
โอ้โห ให้ฉันสงบสักวันเถอะมาทุกวันเลย
อุ้ย สวยหรือยังก็ไม่รู้
คือมึงไม่อยากเจอ
อะ ไม่อยากเจอ
เอังงี้
สวยยังสวยยัง
ช่วยฉันหน่อยนะ
เดี๋ยวกูจัดการเอง
ได้ครับพี่
มึงรอนี่เลย
สวยยังสวยยัง สวยแล้วใช่ไหม
มาทุกวัน
สวยมาก
โอ้ยรีบมากเลย
อ้าว รัตนา
อ้าว
รัตนา โอ้ เอียรัตนา
เดี๋ยวกูจะบอกกับพี่มโนดโอ้โห แกนี่ไม่มีเวลา ว่างๆเนี่ยดูอย่างเดียวเลยเนาะดูแต่คลิปเนาะอืมแล้วมั้ง
รัตนา อ้าว พี่โนด
นั่น
มึงไปได้สองตัวเลยเนี่ย
เนี่ยไอ้บาสกูขอพูดหน่อยนะแล้วกูใส่สีนี้ ไอ้เวนดึงวิกออกกูก็เหมือนพระทิเบตนะสิ
โห
เขาจะได้เคารพศรัทธาไง
แล้ววัดยิ่งอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวกรรมการมาตามกูเข้ากุดหรอก
ทุกคนดิ
อ่ะแล้วเขาบอกว่าพวกเจ้าสิงโตกลับไปหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาลืมมาหัวสิงโตไปไงเนี่ย
ไม่ใช่
หายเหมือนจังเลยเอ๊ะ
อะไรนะ
กูเลอ
โอ้ย
เอาหัวมึงไปด้วย
เป็นผู้หญิงพูดจาไม่ได้
เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย
คือว่าฉันมาหาพี่สิงห์ไพรพี่สิงห์ไพรอยู่ไหม
ทำไมผู้ชายต้องทำแบบนั้น
มาหาสิงไพรเห็นมาหาทุกวี่ทุกวันเลย
ใช่ เอาก็
ไม่เคยเห็นไง ทรงเนี้ยทรงเนี้ยเขาเรียกว่าทรงนกยุงกำลังลำแพน
มึงไม่น่าเป็นสัตว์สงวนนะรูปร่างเนี้ย
พี่
อ่ะอ่ะ
พี่สิงห์ไพรอยู่ไหม
มันก็อยู่ดิเฮ้ย
ขอเข้าหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไป
ทำไมอ่ะ
พี่มีเรื่องไอ้สิงห์ไพรอยากจะบอกกับเอง
มีเหรอ
มันพูดถึงเองทุกวันน่ะ
เฮ้ยพี่กับว่า
แต่ใช่จริงๆพี่อยู่กับมันทุกวันพี่รู้
น้องช่วยน้อง ไม่จริงหรอก
ช่วยน้อง
เอาเอาว่าง่ายๆนะพี่อยู่กับมันทุกวันเลยเวลามันกินข้าวนะเชื่อไหมเวลามันตักข้าวมันเห็นหน้าน้องมาอะไรเนี่ยนะลอยบนจานข้าวเต็มไปหมด
เรามาจานข้าวเหรอ
เออ
บ้า
จริงพี่พูดจริง
แกทำเป็นพูดไป
ๆ เวลามันนอนนะไอ้สิงห์ไพรอะเวลามันกอดหมอนข้างนะใช่ไหม
พูด มันข้าม
มันเห็นหน้าเองเนี่ยลอยเต็มหมอนข้างไซไปไซมาเลย
จริงเหรอ
จริง
แกก็บ้า
อืม
พูดเป็นเล่นไป
คือว่าง่ายๆเองชอบเองรักมันใช่ไหมล่ะ
ใช่
เข้าไปบอกมันเลย
จริงนะ
จริง
ได้เลยพี่
แต่เข้าไปคนเดียวสัมภเวสีห้ามเอาเข้านะ
มึงอย่าพูดอย่างนั้น
ทำไมอะ
เดี๋ยวหมอปลามาทุบกู
ไม่เกี่ยวกันสิ
ไปไปไปเข้าไป
ไปแล้วนะ
ยอมรับทำไมเราสวยอย่า
เข้าไปเลย
เบาๆนะอย่าบอกนะ
ยอมรับ สวยจะตาย
อย่าได้เจอเลยวันนี้ฮะ
เอาแล้วครับ
จ้าตัวพี่สิงห์ไพรจ๋า
มาเลย
เฮ้
ใจเอ้ย
เฮ้ย
เอ้าตายแล้วพี่สีภัยยังไม่คุ้นกับหนูอีกเหรอ
รูปร่างมึงก็ไม่น่าเชื่องนะดูนี้
นี่คนใช่ไหมเนี่ย
จ้าคนแต่คนไม่ค่อยทั่ว แป้งไปทางกะทิไปทางได้แค่นี้
พี่ยุ่ง
อะไรอ่ะ
ฉันบอกให้ไล่ไป ไล่ยังไงเข้ามาในห้องแล้วเนี่ย
ก็ไล่เข้ามาหามึงไง
โอ้โหแกนี่ไม่ได้เรื่องเลย
พี่สิงห์ไพร
โอ้ย
นี่ พี่สักแหม
ทำอะไรอ่ะ
เออ มันจะได้หันไปทางนู้น
อ๋อ
แหมช่วยน้องโหช่วยน้องน่าดูเลย
พี่สิงห์ไพรจ๋าคิดถึงจังเลย ไม่เจอตั้งนานแน่
นี่ มาหาพี่แต่เช้าเลย มีธุระอะไรฮะ
อืม คือว่าฉันมาลัยอ่ะกระวนกระวาย ฉันมีความในใจ อยากจะมาบอกพี่อะจ้า
ความในใจ
ใช่
ไหน เองจะมีความในใจอะไรบอกพี่ ไหนว่ามาสิ
เอาแล้วเอาแล้วเว้ย
คือว่าฉันมาลัยเป็นคนตรงๆ ฉันจะไม่พูดอ้อมค้อมเลยนะ
อ่าไม่ต้องอ้อมค้อมเลย
ฉันมาลัย รักพี่สิงห์ไพรนะจ้า
โอ้โห
น่ารัก
เองรักพี่ก็ดีแล้ว เพราะพี่น่ะก็รักเองเหมือนกัน
จ้า เฮ้ย พี่รักฉันเหรอ
ก็ใช่อะสิ
อุ๊ย งั้นดีเลย เราสองคนไม่ต้องทำอะไรกันเลย เราแต่งงานกันเลยนะ
มาเลย
อ้าว
เองพูดอะไรของเองเนี่ย
เอ้าก็พี่รักฉัน ฉันรักพี่ไง
โอ้ความรักที่พี่บอกอ่ะ พี่หมายถึงว่าพี่รักเองเหมือนว่าพี่ชายรักน้องสาวไง
พี่ชายรักน้องสาว
เขาไม่ชอบไง
เออ
แต่ฉันไม่ได้รักพี่แบบนั้นนี่
อ้าว
ฉันรักพี่แบบ เออ
แบบไหน
ผัวเมียจ้า
มาอะไร
โอ้ย
โอ้โหพูดจาอะไรเนี่ยฮะ เราสองคนเป็นพี่น้องกัน จะมารักแบบนั้นไม่ได้
มาลัยเขาไม่ชอบเองหรอก เองไม่ตรงสเปคเขา
ทำไมอ่ะ
อะอย่างพระเอกเบิร์ดเดย์นี่เขาไม่ชอบหรอกเด็กๆเงี้ย
เอา
จริงเหรอ
จริง
อะไรสเปคเบิร์ดเดย์เขาเป็นยังไง
ทำไม
ๆ ใช่เขาชอบแบบรูปร่างที่แบบไม่ค่อยเหมือนชาวบงชาวบ้านอะ
โอ๊ย เข้าบ้านกูแล้ว มึงจะชมกูหรือมึงจะด่ากูมึงพูดเลยนะ
ก็ชมไง
มึงอะจะด่าอะไรกูอะมึงเกรงใจด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
หน้ากูเหมือนพ่อมึงด้วย
เออ กูสงสัยอยู่ว่ารับเชิญนะอรชรกูนึกว่าตาป๊อก
ไหนลองเสียงดิลองลองนี่ดิ ลองพูดภาคหน่อยดิ แบบตะป๊อกใครแวะต่ำไม่ต่ำไม่ต่ำใครเขาขอสักท่อน
ไม่เอา ไม่ ไม่เอา
ทำไมอะ
เขาตายก่อนกูต้องให้พูด
เขายังอยู่
รอ รอก่อน รอแป๊บนึงเดี๋ยวก็ไป
ยังอยู่
ไปเลย
เขาไม่ตายง่ายหรอก
ถ้าพูดจาไร้สาระแบบนี้ไปเลย ออกจากห้องพี่ไปเลยไป
เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ
เอาแล้ว
อะไรเนี่ย
เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจัง
เดี๋ยว อะไร
เฮ้
หล่อด้วยแถมดังทำไมถึงหล่อขนาดนี้
เฮ้ย อย่ายอมอย่า
ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
หล่อไม่ธรรมดา
ยอมกลับไปเอาเลย
กลับไป
น่าสนซะแล้วสิหล่อเขาเซ็กซี่
อย่ายอมนะ
ก็คงไม่เสียทีจ้า
มาอะไร
เฮ้
ใจเย็นเย็นๆใจเย็นเย็นๆอย่าบุ่มบาม
ออกไป ดู
ทำบุ่มบามทำบุ่มบามเดี๋ยวเขาผลักบอกมาเลยนะขอให้เป็นโสดทีเธอหล่อเท่ขนาดนี้
ก็ไม่ชอบไง ออกไป บอกก็ไม่ชอบไง
พาน้องกลับไปได้เดี๋ยวแม่
น่ากลัวจะมีแฟน
บอกก็ไม่
มาเห็น
ยัง
ชอบ
เป็นโสด
ไป ไม่เอา
โถ่เอ้ย
ทีเธอเอาละเว้ยเอาละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
วะ
ฮะฮะฮะ
เฮ้ย
ใจแว
ฮะ
ไอ้สิงไพ
แว
เดี๋ยวนะ
ฮะ เอา
แล้วถ้ามาแวหายไปกับตา
เอาแล้ว เคลิ้มเลยเคลิ้ม
เสียดายใจโหเสียดายความ
ได้แล้ว
ชอบอะไรอย่างนี้เหรอ
หล่อไม่ธรรมดาอยากตบซ้ายขวาก็กลัวจะของเธอมี
เอาจากห้องพี่ไป ออกไป
เจอจังจังๆเจอจังจังๆเจอจะ
เดี๋ยว
ไม่ชอบก็ไล่เขาไป
จัง เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังๆเจอความผิดหวังเรื่องคนรูปหล่อคนนี้คงมีแฟนแล้ว
อะไร
นึกแล้วว่าต้องมีก็หล่อเท่
เขาไม่ชอบ
จะไปหรือไม่ไป
ขนาดนี้คงไม่รอตากำ
ไม่ไปใช่ไหม
โอ้ของน่ากิน
ตบฉันทำไมเนี่ย
มึงพาน้องกลับไปดิเดี๋ยวแม่มาเจอว่า
ก็พูดกับสติไงล่ะ
โอ๊ย
ไป
เจ็บอ่ะโอ้โหเป็นรอยมือเลยอ่ะ
จงหยุดเดี๋ยวนี้มาลัยเอ็งคิดยังไงกับพี่
ทำถึงขนาดนี้ยังกล้าถามว่าคิดยังไง
แหม
มาพูดจากพาที
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ตัวเองก็ยิ้มอ่ะแหม
นี่
แหม
จะบอกเอาไว้ให้นะ
คนเรื่องบังคับใช่ไหม
ในเรื่องอะไม่รัก
อืม
แต่นอกเรื่องอะไม่แน่
แหม Birthday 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 ปากดีนะ
ทำไม
เดี๋ยวก่อน
ทำไมครับ
เดี๋ยวคืนเนี้ยเดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงเจอออกออก
อะไร
อะไรอ้อออกพี่
อะไรอ้องๆอ่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนบอกก่อนนะ
อย่างนี้ ครับ
เจอแดดอะทำให้หน้าพัง แต่เธอน่ารักจังอะทำให้หน้าแดง
อ่า
ตายตาย
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ศรรามอยู่ตรงนู้น
โอ้ยยืนหน้ามุยอยู่เลยไม่รู้เป็นไร
โอ้ ถ้าอย่างนั้นน้าศรรามครับ ฝากเป็นหลานเขยสักคนนะครับนะ
อยู่เป็น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเชิญมาแค่วันเดียวมึงจะประจำเลยเหรอ ไม่ได้
แผนสูงอะแผนสูง
ไม่ได้ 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 ไม่ได้
เขาหวง
ทำไมอ่ะ
จงหยุดเดี๋ยวนี้
กูไม่นะ
มาลัย
ทำไม
เอ็งคิดยังไงกับพี่
พี่ไม่รู้ อีกเหรอ
มาพูดจาพาที เป็นสิ่งไม่ดีสักสิ่ง
ทำไมฮะ
จะเอาพี่ไปเป็นผัว
ชอบมีหนวดด้วยเหรอ
มาไล่เอ็งชั่วจริง
แหม
ใจอ่อนแล้วใจอ่อนแล้วเขายิ้มแล้วเขายิ้มแล้ว
กว่า กว่าจะผลักได้ขยักขย่อนซะด้วยนะ
ใจอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยเล่นตามเรื่องเฮ้ย
ๆ จิตเมีย
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
พี่นี้เป็นพี่คนโต
ก็ใช่นะสิพี่คนโต
ทำไมทั้งงอ ทั้งเง่า
มาเลย
ไม่เคยมองน้องสาว ที่กำลังพราวกำลังพริง นี่จงกอดน้องไว้ไกลๆ
ยังไง
โอ๊ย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 กอดมั่ง
อ่ะอ่ะ
กอดมั่ง
อ่ะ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 ลองลอง
ลองให้มันกอดอ่ะลองกอด
ลองดูซิลองดู
เออ
ลองดูซิ
สสขอขอถามนิดไม่โกรธกันนะ
ลองดูลองดูเชื่อเถอะเชื่อหนูเถอะ
ถามนิดนะ
ได้เลยครับ
ถ้าสมมติว่ากูเป็นมาลัยเนี่ย มึงไล่ดีเลยไหม
ไม่น่าถาม เอ่ยคำแรกนี่ฉันตบหัวคว่ำเลย
เขาไม่กล้ากอดมึงหรอก
จะบอก
ทำไม
กลัวยางติด
สดใส สิงสิง
ไล่ไปเลย ไล่ตีไปเลย
สดใสสิงสิงๆเหรอ
ใช่ทำไม
พูดไม่รู้เรื่อง วันเนี้ยพี่จะตีเอง
ไม่ได้
ตีเมียเหรออื้อหืออย่าหนีนะ อย่าหนี อย่าหนีนะมาเลย
ไล่ไปเลย เดี๋ยวแม่มาเจอโดนแม่ด่าอีก
อ๋อ.